กองหน้าแมนยูเปิดใจหลังพาทีมขึ้นอันดับ สี่ พรีเมียร์ลีกพร้อมสารภาพบาปหลังโดนจับนั่งสำรองก่อนลงมายิง สาม นัดติดมาคัส แรชฟอร์ดกองหน้าทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์หลังจบเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษซึ่งเขาเป็นฮีโร่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจากลงมาเป็นตัวสำรองในครึ่งหลังก่อนทำประตูชัยในนาทีที่ เจ็ดสิบหก ช่วยให้ปีศาจแดงบุกไปชนะวูล์ฟแฮมป์ตัน หนึ่งต่อศูนย์ เก็บเพิ่มเป็น สามสิบสอง คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับ สี่ แทนสเปอร์ที่มี สามสิบ แต้มส่วนหมาป่ามี สิบสาม คะแนนยังอยู่ในโซนตกชั้นที่อันดับ สิบแปด ด้านแรชฟอร์ดออกมายอมรับผิดพร้อมเผยสาเหตุที่ถูกเอริกเทนฮากกุนซือแมนยูดรอปเป็นตัวสำรองทั้งที่กำลังโชว์ฟอร์มร้อนแรงว่าผมไปประชุมทีมสายเล็กน้อยเพราะผมนอนตื่นสายมันเป็นกฎของทีมและเป็นความผิดพลาดที่สามารถเกิดขึ้นได้เห็นได้ชัดว่าผมผิดหวังที่ไม่ได้ลงเล่นตั้งแต่เริ่มเกมแต่ผมเข้าใจการตัดสินใจครั้งนี้อย่างไรก็ตามผมยังมีความสุขที่เราชนะเกมนี้ได้ผมคิดว่าเราสามารถทำผลงานได้ดีและเดินหน้าต่อไปได้ส่วนการยิงประตูให้แมนยูเป็นนัดที่ สาม ติดต่อกันนับตั้งแต่กลับจากรับใช้ทีมชาติอังกฤษในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง และเป็นประตูที่ สิบเอ็ด รวมทุกรายการในฤดูกาลนี้แรชฟอร์ดกล่าวว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีสำหรับกองหน้าที่ทำผลงานได้แบบนี้วูล์ฟแฮมป์ตันเป็นทีมที่ยากสำหรับเราในการมาเยือนและคว้าชัยชนะเราไม่จำเป็นต้องเล่นฟุตบอลที่ดีที่สุดของเราแต่เราก็ยังได้สามแต้มผมคิดว่าสำหรับทีมที่กำลังพัฒนาเราพยายามทำให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้คุณต้องสามารถคว้าชัยชนะได้ในรูปแบบนั้นซึ่งผมยินดีมากที่เราสามารถทำได้นะต่อไปแมนยูจะกลับมาเล่นในบ้านต้อนรับบอร์นมัธคืนวันอังคารที่ สาม มกราคมนี้แข่งขันตีสามตามเวลาประเทศไทยก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วย